สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Swatch Big Bold Halloween เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกา Swatch เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาจะมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งนะครับว่าแบบทุกๆเทศกาลฮาโลวีนเนี่ยที่แบบจะจัดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ จะมีการออกนาฬิกาใหม่มาเรือนหนึ่งนะครับประจำปีเลย แล้วก็จะมีกิมมิคที่แบบมันแตกต่างกันไปในแต่ละปีนะครับ ปีก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบการเรืองแสงเป็นรูปหัวกะโหลกอะไรแบบนี้นะครับ เป็นการแต้ม lume มาเท่ๆนะครับ ซึ่งผมก็เฝ้ารอทุกปีเหมือนกันนะว่า Swatch เนี่ยเขาจะมีการเล่นกิมมิคอะไร แล้วก็ทำให้มันแปลกใหม่ขึ้นได้ยังไงนะครับ ซึ่งที่มันผ่านมาเนี่ยไอ้เรื่อง lume เรืองแสงเรื่องอะไรแบบนี้ผมว่าเขาทำมาบ่อยแล้วนะครับ ผมก็ตั้งตารอเหมือนกันว่าไอ้ปีนี้จะแบบซ้ำไหมนะครับ จะมีความแบบมีดีไซน์อะไรใหม่แปลกใหม่หรือเปล่านะครับ ซึ่งพอผมเห็นครั้งแรกในการเปิดตัวเขานะครับ ผมค่อนข้างจะตกใจเหมือนกันนะครับ ว่าแบบเฮ้ยเขามีการดีไซน์นาฬิกาที่แบบ มันก็คิดได้อะในการทำแบบนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่ไปดูนาฬิกาเนี่ยว่ามันเจ๋งยังไงเดี๋ยวผมให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องก็จะมาในสไตล์ฮาโลวีนมากๆนะครับ ก็เป็นหน้าหัวกะโหลกแล้วก็ตาปูดๆแบบนี้นะครับ หลายๆคนเห็นแล้วอาจจะหลอนๆหน่อยนะครับ แต่ก็สไตล์ฮาโลวีนนะครับ ก็จะมาแนวๆหลอนๆอยู่ละ ซึ่งก็จะเป็นกล่องกระดาษหมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นตระกูล bioceramic แล้วนะครับ วัสดุทั้งหลายเนี่ยก็เน้นการแบบอนุรักษ์ธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ก็หน้าตากล่องด้านในก็แบบนี้นะดำๆไม่ได้มีอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ กล่องเรียบๆเลย โดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจุดแรกที่เราเห็นนะครับ แล้วก็มันเด่นมากๆเลยเนี่ยก็คือแบบตัวหัวกะโหลกด้านในนี่แหละนะครับ ซึ่งผมพูดพื้นฐานนาฬิกาเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะอยู่บนพื้นฐานนาฬิการุ่น Big Bold นะครับ โดยที่ตัวนี้เป็น bioceramic แล้ว หมายความว่าตัวเคสเนี่ยก็จะทำมาจากพวกวัสดุธรรมชาตินะครับ เป็นเซรามิกผสมกับพวกน้ำมันของต้นละหุ่งอะไรแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นเคสออกมาแบบนี้ ซึ่งเวลาจับๆเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเป็นเซรามิกที่เราคุ้นเคยกันนะ คือแบบไม่ใช่แบบพวกขอบ bezel insert ที่มันจะเงาๆนะครับ มันจะเป็นเซรามิกแบบด้านๆ feeling จะเหมือนพลาสติกมากกว่านะครับ ไม่ได้มีความเงาอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ Big Bold เนี่ยเป็นนาฬิกาทรงใหญ่นะครับ ไซส์ 47 มิล แต่ว่าใส่ได้ง่าย เพราะว่า lug อ่ะมันสั้นแล้วก็มันยื่นลงมาตรงๆแบบนี้นะครับ คนข้อมือเล็กเนี่ยใส่ได้สบายเลย ใครที่อยากจะดู detail นาฬิกาเบื้องลึกนะครับ ลองย้อนไปดูรีวิวก่อนๆผมได้เลยนะครับ เพราะว่ารีวิวไปเยอะมากนะครับ Big Bold น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมซื้อเยอะที่สุดแล้วก็ว่าได้ของ Swatch นะครับ โดยที่มาดูที่ตัวนาฬิกากันนะครับ ก็จากหัวกะโหลกที่เราเห็นนี่แหละนะครับ เราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวตาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเบ้าเข้าไปนะครับ แล้วก็เวลามันสะท้อนแสงนะ ตัวลูกตามันจะมีความเงาเงานิดนึงนะครับ เห็นเป็น layer ชัดเจนเลยว่ามันแยกชั้นกันอยู่ ซึ่งเราอะสามารถหมุนตั้งค่าลูกตานี้ได้นะครับ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆอะตัวลูกตาเนี่ยมันจะเดินเองตามเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้ตัวจานวันที่นี่แหละนะครับ เอามาทำเป็นพวกจานลูกตาแบบนี้ คือว่าง่ายๆนาฬิกาปกติทั่วไปอ่ะมันจะมีจานวันที่ด้านในใช่ไหมครับ Swatch เนี่ยเขาเหมือนแบบทาสีจานวันที่ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์เป็นรูปลูกตาลงไป ดังนั้นเนี่ยเราสามารถหมุนตั้งค่าจานวันที่ได้นะครับ มันก็จะเป็นการตั้งค่าลูกตาเนี่ยไปในตัวเลยนะครับ ก็คือดึงเม็ดมะยมเนี่ยออกมาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการหมุนลงแบบนี้นะครับ เราก็จะแบบมีการรู้สึกว่ามันจะขยับไปทีละช่องทีละช่องเหมือนกับการตั้งช่องวันที่อ่ะ แต่อันเนี้ยจะเป็นการหมุนลูกตาให้มันหายไปแทนนะครับ แบบนี้นะ เวลาเราหมุนมาปั๊บเนี่ยมันก็จะวนกลับมาแบบนี้นะครับ ก็จะมาแบบนี้ละ ซึ่งถ้าเกิดเราหมุนต่อนะครับ มันก็จะวนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนข้างสลับด้านกันไปนะครับ สีแดงสีฟ้าก็เปลี่ยนข้างซ้ายขวากันไปแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่แบบ ก็คิดได้เนาะ ก็ไม่คิดว่าจะแบบมีการใช้จานวันที่มาทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากนะ แล้วก็การตั้งค่าทั่วไปเนี่ยก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนเข็มแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ตัวเข็มเนี่ยก็เป็นแบบโลหะเงินๆมาด้วยนะ ซึ่งแบบสวยดีนะครับ ก็สะท้อนแสงได้ค่อนข้างจะโอเคเลย แต่แน่นอนนะครับ หน้าปัดแบบนี้ถ้าเอาเรื่องการอ่านค่านะ ถือว่าค่อนไปทางยากนะครับ เพราะอย่างตอนนี้เรายังพอดูออกนะครับว่าโอเคเป็นประมาณสัก 10 โมงกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันแบบมาตกในช่วงบางช่วงที่เข็มมันใกล้ๆกันนะครับ ยกตัวอย่างคือประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเข็มมันซ้อนกันมากๆอ่ะ เราก็จะแบบเอ๊ะมานั่งมองว่าเอ๊ะมันกี่โมงนะ มันประมาณอ๋อประมาณบ่ายสองกว่าๆก็แบบประมาณ 15 นาที 13 นาทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ถ้าเกิดจะเอาการใช้งานการอ่านค่าจริงๆอ่ะก็ค่อนไปทางยากหน่อยนะครับ แต่แน่นอนคนจะซื้อเรือนนี้ผมเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยนะ ไม่น่าจะมาสนใจเรื่องการอ่านเวลานะครับ น่าจะเน้นแบบใส่เป็นกิมมิคนะครับ ไปฉลองเทศกาลฮาโลวีน ใส่ไปเที่ยวหรือว่าใส่เป็นนาฬิกาที่แบบสนุกสนุกอ่ะ หรือจะแบบสะสมนะครับ ใครที่เก็บคอลเลคชันฮาโลวีนทุกปีอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรือนนี้นะครับ ซึ่งเรือนนี้จริงๆคู่สีทำมาค่อนข้างจะเรียบร้อยนะ เป็นสีดำๆนะครับ แล้วก็มีแจมส้มๆมาบ้างในบางจุดแบบนี้นะครับ พวก buckle แบบนี้ก็ถือว่ายังพอใส่ใช้งานแบบไปเที่ยวไปลุยๆได้นะครับ ไม่ได้เขินมากนะครับ คือ Big Bold บางเรือนเนี่ยสายจะมาแบบจัดเต็มเลยอะสีสันจะจัดจ้านมากนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นตระกูลฮาโลวีนที่ Swatch ยังถือว่าปราณีเรามากนะ ไม่ได้ใส่ detail อะไรมาให้มันดูรกเกินไป แล้วก็ไปเล่น detail ที่หน้าปัดแบบนี้แทนนะครับ แล้วยิ่งจังหวะที่มันข้ามวันแบบนี้นะครับ แล้วเห็นลูกตามันขยับเองอ่ะ มันจะแอบหลอนๆนิดนึงด้วยนะ เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ จู่ๆตาหัวกะโหลกมันขยับมาเองดื้อๆเลยตอนเที่ยงคืนแบบนี้ ผมว่ามันก็เข้ากับกิมมิคฮาโลวีนได้ดีเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจใครที่อยากได้ก็ลองตามไปดูเรือนนี้กันได้นะครับ ผมว่าก็น่ารักดีนะรุ่นนี้นะครับอ๋อแล้วก็ตัวเนี้ยไม่ได้มี lume มาให้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมพยายามลองส่องดูแล้วว่าเอ๊ะมี lume ซ่อนไว้ไหมนะครับ พวกลูกตาพวกนี้มันจะเรืองแสงในที่มืดไหมอะไรแบบนี้ก็ไม่มีนะ อันนี้คือเป็นหน้าปัดเรียบๆเลย ไม่มีการเรืองแสงอะไรใดๆนะครับ ใครที่อยากได้ก็ลองไปตัดสินใจเลือกซื้อกันดูได้เลยนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,350 บาทนะครับ ก็ซื้อได้ที่ช็อป Swatch ทั่วประเทศแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะมีขายละ หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ